Check one check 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 one two one check two two one check one check check เยี่ยมแล้วโทนประมาณนี้โอเคแล้ว โอเคโอเค
UI 24R ผมรู้คุณก็ใช้ หาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า ว้าวว้าวว้าว UI ในสายเลือด โด EQ บ้านนอกมากเลยอ่ะ นี่มันต้อง EQ แบบสถูปบรรพบุรุษแบบนี้ ปรับตรงนี้นิด ตรงนี้ขึ้นหน่อย นี่กำลังสวย
A few moments later.
เฮ้ย ใครมาเล่นเนี่ย เฮ้ยใครมาเผลอเล่น EQ เนี่ย งงมากเลย เผลอแป๊บเดียว
เกิดอะไรขึ้นครับพี่รัน
เนี่ยสิ EQ พี่ไม่รู้มือดีที่ไหน มาเล่นเนี่ยปรับเละเทะเลยเป็นยอดภูเขาเหล่ากาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ผมมีวิธีง่ายๆพี่รันทำตามผมได้เลยครับไปดูกันครับ วิธีง่ายๆนะครับสำหรับการป้องกันนะครับไม่ให้ user เข้ามาปรับค่าอะไรต่างๆในมิกเซอร์ของเรานะครับทำตามผมแบบนี้เลยกดเข้าไปที่ปุ่ม setting หรือที่เราเรียกว่าปุ่มฟันเฟืองครับ กดเข้าไปครับไปเลือกที่คำว่า Access แล้วเราก็จะสังเกตว่ามุมด้านซ้ายนะครับจะมีคำว่า enable นะครับให้กดที่ปุ่ม enable ไปนะครับ แล้วคราวนี้เขาก็จะให้เราตั้ง password ต้องจำให้ดีๆนะครับว่าตั้ง password อะไรไปนะครับอย่างผมตัวอย่างนี้ 1 2 3 ครับกดโอเค เรียบร้อยครับ สำหรับหน้านี้นะครับเราตั้ง password เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาเห็นนะครับฟังก์ชันต่างๆอยู่ในนี้นะครับอย่างเช่น aux level นะครับ aux processing mix level ถ้าเรากดไปที่อย่าง mix level ถ้ามีสัญลักษณ์สีเขียวนะครับแสดงว่าเราอนุญาตให้เขาใช้งานได้หรือจะเป็น mix gain นะครับก็แสดงว่าเขาสามารถปรับ gain ได้นั่นเองครับแต่ว่าสิ่งสำคัญคือต้องกด log out ก่อนนั่นเองครับถึงจะใช้งานได้คราวนี้กลับมาดูกันที่หน้า mix ทับ gain ครับกดไปที่ mix ทับ gain แสดงว่าเราเลื่อน fader ได้นะครับ แต่คราวนี้เราจะไปปรับ EQ นะครับ เราจะปรับไม่ได้มันก็จะล็อกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเรากลับมาที่หน้า fader เราก็ยังสามารถใช้งาน fader ได้นั่นเองครับ ไม่เพียงเท่านี้นะพี่รันเรายังจัดการกับหน้า aux ได้ด้วยนะครับกดเข้าไปที่ Login นะครับแล้วก็กดรหัสที่เราใส่ไว้ กดโอเคไปเราก็จะสังเกตว่ามันจะมี aux level และ aux processing ครับถ้าเรากด aux level หรือ aux processing นะครับเขาก็จะให้เราอนุญาตว่าเราจะใช้กับ aux ไหนอย่างยกตัวอย่างนี้ใช้กับ aux 5 นั่นเองครับกด log out ออกครับพี่รันแค่นี้เลยแล้วกลับไปที่หน้า aux แล้วกดไปที่ aux 5 ครับ กดที่ level ครับเราสามารถปรับได้อิสระเลยแต่ถ้าเรากดที่ aux 6ครับเราจะไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนั่นเองครับ แค่นี้ง่ายๆนะครับของพี่รันก็ไม่มีใครสามารถปรับ EQ พี่รันได้แล้ว
โอ้ยขอบใจมากเลยพี่ต๊อกกินอะไรดีวันนี้พี่เลี้ยง
ไม่กินกาแฟแล้วนะพี่
ทำไมอ่ะ
ไม่อยาก
แล้วกินอะไร
อยากกินสุกี้
สุกี้ตีน้อยนี่อยู่ข้างบริษัทเลยไปไปไป
ไม่เอาอยากจะกินสุกี้
สุกี้อะไร
สุกี้หม้อรวม
อันแน่ มีปรับคืนเหรอ พี่เผลอแล้วเจอกัน อ้าวทำไมปรับอะไรไม่ได้ฟะ บ้าที่สุดเลยอะโจ เฟสเฟ่ ฝากไว้ก่อนเถอะ เดี๋ยวเจอกัน